สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าและสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะ และเบอร์ติดต่อเซลล์ทุกคนนะคะ เราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ นอกเหนือจากนี้จะไม่ใช่เซลล์ที่ร้านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะทางร้านมีรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เข้าใหม่ราคาย่อมเยานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางพูนเสมอแทรคเตอร์มีรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เข้าใหม่หนึ่งรายการนะคะ เป็นรถปี ห้าห้า สามสิบหก แรง สองเพลานะคะ แล้วก็ โฟร์ wheel นะคะ ลูกค้าไปพร้อมกับใบเดนดิน่าและผานพรวนหลังนะคะ ราคาย่อมเยามากๆ ราคาสุดพิเศษ ราคาเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดกำลังมองหา แอล สามหกศูนย์แปด กุ้งบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเลย รถสวยมากๆ ปรับสภาพภายนอก เดี๋ยวกุ้งจะพาชมสภาพภายนอกก่อนนะคะ สวยจริงๆ ใบดันคันล่างทำสีนะคะ สีสันสวยนะคะ มีการเก็บงานทำสีนะคะ สีตัวรถนะคะ ตรงนี้ไม่นี่ เก็บบางจุดเท่านั้นนะคะ ยางนะคะ ยางพอใช้ได้นะคะ ตัวรถนะคะ นี่ค่ะ กุ้งจะพาลูกค้าดูนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี ห้าห้า นะคะ ดูที่นั่งผู้โดยสารนะคะ เบาะเดิมเบาะแท้จากโรงงานนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ สองพันสองร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ นี่เลยดูสภาพทำสีให้เรียบร้อยสวยๆนะคะ ใครที่กำลังมองหา แอล สามหกศูนย์แปด กุ้งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเพราะราคา เคาะมาแล้วว่าราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นราคาที่ถูกมากๆกับสภาพนี้นะคะ ยางหลังอยู่ในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลย กระทะไม่มีรอยเชื่อมรอยแตกนะคะ รอยร้าวไม่มี ไฟเลี้ยวไฟท้ายเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะคะ หลังคาเป็นหลังคาของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ หลังคาเป็นหลังคาไฟเบอร์ใยแก้วแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โซ่ข้างด้านหลังนะคะ ตัวหางยกทุกอย่างนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ นี่ช่วงท้าย ไม่มีไม่มี รอยเชื่อมรอยดามนะคะ รถคันนี้เป็นรถไล่นะคะ ดูจากสนิมไม่ไม่มีเลยนะคะ รถเนียบรถกริปมากนะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้นะคะ สภาพนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้กุ้งบอกเลยไม่ควรพลาดนะคะสำหรับพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ มาตรฐานในการจัดส่งนะคะ เราจะเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องและเติมของเหลวเอ่อเติมน้ำมันไฮดรอลิกให้ได้ระดับนะคะ ก่อนส่งเช็คระบบไฟไปถึงใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบให้ดูกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะไม่ต้องเผาหัวนะคะระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ ดูเลยนะคะ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะหากลูกค้าสะดวกเดินทางนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะหรือว่าไม่สะดวกเดินทางสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยการที่แอดไลน์มาโทรมาคุยกับกุ้งแอดไลน์นะคะแล้วก็วิดีโอคอลดูรถคันนี้เลย ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ไลน์กุ้งเบอร์นี้นะคะ แอดไลน์มาดูว่า <coughs> เบอร์นี้มีรถอยู่จริงนะคะป้องกันมิจฉาชีพนะลูกค้าตอนนี้มิจฉาชีพมันเยอะแต่เราก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพไม่สามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะคะ ไม่ต้องขอคือขอวิดีโออย่างเดียวไม่ได้นะคะลูกค้าขอรูปขอวิดีโออย่างเดียวไม่ได้นะให้วิดีโอคอลเลยดูพร้อมๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพลาปั่นหลังนะคะ สำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ปรับสภาพพร้อมขาย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้แบบ ถือว่าดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะลูกค้า รถคันนี้เป็นเกียร์ระบบใหม่เป็น shuttle เกียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ เกียร์จะอยู่เกียร์จะแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะคะ น้ำ ไม่ดันนะคะลูกค้า แล้วก็ ไม่มีควันขาวนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะหากลูกค้าสนใจกลัวไม่ทันสามารถจองออนไลน์ได้เลยโดยวิดีโอคอลมาคุยกับกุ้งนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ดูหน้าร้านกันเลยว่าเราเป็นร้านพูนเสมอจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูรถไปพร้อมกับวิดีโอคอลเท่านั้นนะคะเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ใช่มิจฉาชีพหรือว่าเนี่ยเป็นเทคนิคสำหรับลูกค้าที่สนใจรถร้านอื่นก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะไม่ต้องกังวลเลยถ้าทำแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ